สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถกระบะมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับวันนี้อยู่ที่สาขาเสรีไทยหกสิบแปดนะครับที่นี่มีรถกระบะจอดอยู่เยอะพอสมควรเลยเดี๋ยวจะพาพี่ๆครับมารับชมกันโซนนี้จะเป็นเน้นเลยนะกระบะสี่ประตูครับมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับเน้นเป็นตัวยกสูงนะส่วนตัวแคปครับจะมีจอดอยู่ที่โซนหลังหลายคันเหมือนกันใครกำลังมองหารถกระบะมือสองสักคันนะครับเพชรยนต์ครับเราคัดรถสวยเกรด A นะครับต้นน้ำเราดีเราคัดเฉพาะเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ครับรถสวยน่าใช้มีที่บริษัทเพชรยนต์หารถกระบะมือสองสักคันครับคลิปนี้คุณจะได้รับชมนะมีนิสสันนาวาร่านะครับมีทั้งตัว Caliber ครับและตัว Black Edition นะแล้วก็จะมีครับในส่วนของ Revo นะครับมีนะ Revo มีทั้งตัวแคปเตี้ยนะสี่ประตูยกสูงออโต้นะอยากมี Carryboy หรือไม่มีเรามีให้ครบครับรวมถึง D-Max ครับตรงนี้นี่ D-Max เรียงล้วนๆเลยเป็นสิบคันเลยนะมีทั้งตัวแคปครับและตัวสี่ประตูนะมีทั้งแบบมี Carryboy และไม่มีนะปีเริ่มต้นก็สักประมาณปี สิบห้า สิบหก ขึ้นไปนะจนถึงปีใหม่สุดที่เรามีคือปีประมาณ สองพันยี่สิบสาม เลยนะสำหรับ Revo ที่เรามีนะครับหารถกระบะมือสองสักคันครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมารับชมด้านโซนหน้ากันดีกว่านะโซนนี้ครับมีรถกระบะนาวาร่านะครับอยู่หลายคันเลยนะมีทั้ง Black Edition ครับและตัว Caliber Auto ครับเกียร์แมนนวลครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันครบเลยผมขอเริ่มต้นที่คันนี้กันก่อน เป็นตัว Black Edition ครับ สองจุดห้า ตัว E นะครับคันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่น โลเองทะเบียน เก้าแปดแปดสาม นะสีขาวครับ Black Edition จะเป็นตัวแต่งแบบเดิมโรงงานนะ คันนี้ราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับเป็นปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์ สี่หมื่น โลพอดี นะใครหาอยู่มาจัดได้คันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่า เกียร์ธรรมดานะแต่เป็นตัวแต่งครับที่แบบมีสติกเกอร์เนาะมีโป่งซุ้มล้อดูดุๆแบบนี้นะหาตัว Black Edition นะครับสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับไมล์แค่ สี่หมื่น โลกุญแจเป็น keyless เรียบร้อยครับภายในนะนี่ได้พวงมาลัย multifunction นะไมล์แท้ไมล์เดิมครับไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะมีจอครับให้แล้วนะเชื่อมต่อกับกล้องถอยด้านหลังครับนะเป็นตัวแต่งเดิมโรงงานเลยเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ตอนออกมาใหม่ประมาณ แปดแสน เลยนะ แปดแสน กว่าๆตอนนี้ราคาดีครับเหลือแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทอะนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยหา Black Edition นะครับทักมาได้เกียร์ธรรมดาไปแล้วคันแรกมาคันที่สองราคาเท่ากันปีเดียวกันเลยนะคันนี้สามสามเจ็ดเก้าแต่เป็นสีแดงนะสีแดงต้องบอกว่ามันไม่ใช่แดงแบบแดงแป่นนะมันเป็นแดงแบบ แดงกึ่งเลือดหมูนะผมว่ามันสวยนะครับเป็นแดงที่แบบดูดุดันนะใครหา Black Edition ครับคันนี้รุ่นเดียวกัน สองจุดห้า อี ครับเกียร์ธรรมดาแต่คันนี้ไมล์ ห้าหมื่น ราคาเท่ากันเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองสิบนะครับไมล์เยอะกว่าหมื่นโลราคาเท่ากันนะอ่ะขอไปคันนี้ราคาถูกกว่าปีสิบเก้านะคันนั้นอีกคันหนึ่งอยู่ สุวินทวงศ์นะคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ครับปีสิบเก้านะไมล์หกหมื่น สองจุดห้า อี ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณเนี้ยนะครับฟรีดาวขอเครดิตดีครับผ่อน rate ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะรถสวยน่าใช้ครับ Black Edition สีแดงนะครับดูดุแบบนี้นะสนใจมาจัดได้นะใครรอ Revo ครับใครรอ D-Max เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวพาไปดูเหมือนกันนี่ภายในสภาพสวยเลยนะเป็นสี่ประตูครับนะลาย Black Edition แบบนี้ข้างหลังครับตัว liner นะของนิสสันแท้ๆเลยนะมีกล้องถอยนะฟังก์ชันครบให้แล้วสีแดงมีสีขาวมีสำหรับ Black Edition ครับสองคันนี้เกียร์ธรรมดาทั้งคู่แต่ถ้าคุณอยากได้เกียร์ออโต้นะผมมีคันนี้เลย เกียร์ออโต้ครับเข้ามาใหม่รู้สึกคันนี้ไมล์จะ เก้าหมื่น ไหมอ่าใช่ไมล์อยู่ เก้าหมื่น นะครับนิสสันนาวาร่าคันนี้จะเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคันนี้เป็นรถหน่วยงานครับมือเดียวประวัติศูนย์ทะเบียนเจ็ดหกแปดสี่ครับ คาลิเบิลหนึ่งตัว สองจุดห้า ครับเป็นตัว อี แอล นะกล้องถอยมีจอทัชสกรีนมีนะครับมีกล้องรอบคันแล้วสำหรับคาลิเบิลครับ ใครสนใจคันนี้ครับมาจัดได้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะสี่สี่เก้าก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทประมาณ เจ็ดพันหกร้อย อ่ะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไม่เกินนี้นะครับ ได้สีขาวครับเกียร์ออโต้ครับสี่ประตูยกสูงไมล์อยู่ เก้าหมื่น โลเองนะแล้วที่ฝั่งนู้นมีสีดำด้วยนะสีดำไมล์ แปดหมื่น แล้วก็จะมีสีบลอนด์ครับมีไมล์ ห้าหมื่น กับไมล์แสนสองนะสเปคเนี่ย สิบเก้าจุดยี่สิบ เนี่ยเนี่ยไมล์อยู่ประมาณ เก้าหมื่น กับอีก แปดพัน นะมีจอมันจะใหญ่กว่าตัวเอ่อ ตัว Black Edition E นะแล้วก็จะมีกล้องรอบคันครับนะเกียร์ออโต้แท้ๆเลยคุณดู โครงสร้างรถเป็นอันเดียวกันนะครับระหว่าง Caliber นะ กับเอ่อ Black Edition นี่มีกล้องรอบคันให้ นะครับ ใครสนใจครับเกียร์ออโต้ยกสูงแบบนี้ นะของนิสสันครับแอร์หลังมีให้แล้วฟังก์ชันมันครบนะ นิสสันเนี่ยหลายๆคนชอบนะครับเพราะอะไรนี่คุณดูมีแอร์หลังให้แล้วนะ Revo D-Max เนี่ยบางทีไม่มีนะครับแล้วราคามันถูกอ่ะมันได้เกียร์ออโต้อ่ะมีจอกลางนะด้านบนนะมีแบบเขาเรียกว่ากระจกตัดแสงออโต้ให้คุณแล้ว ฟังก์ชันมันมันให้มาแบบแน่นๆเลยนะแล้วแล้วราคาก็ดีนะครับราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้มาอยู่ เก้าหมื่น กว่าๆสนใจคันนี้มาจัดได้ครับสีขาวนะ สีขาวราคาดีมามาดูคันต่อไปดีกว่าคันต่อไปขอพาดูมาโซนนี้ครับมี D-Max ครับตัวเขาเรียกว่า X Series นะจอดอยู่สองคันปียี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองคันหนึ่งนะส่วนอีกคันหนึ่งเป็นปียี่สิบสองเลยนะราคาดีครับมาดูคันนี้กันก่อนนะคันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับเป็นปียี่สิบสองแท้ๆมาอยู่ สี่หมื่น นะคันนี้มาอยู่ สี่หมื่น เอง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวจะผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ครับได้ หนึ่งจุดเก้า ครับ X Series เกียร์ออโต้นะเป็นตัวแบบแต่งแบบเดิมๆโรงงานนะครับดูดุดัน นี่นะรถสวยเลยนะครับล้อเลอะนะลายสวยเลยนะครับได้ Isuzu นะครับฟังก์ชันครบครับกุญแจมีเป็นแบบ keyless นะภายในต้องขออภัยรถมันล็อกนะมีจอกลางกล้องถอยจอ touch screen ครับเกียร์ออโต้เบาะหนังให้แล้วนะแล้วก็มีเป็น sport bar roll bar แบบนี้เนี่ยนี่ นะเป็นตัวแต่งเดิมโรงงานนะครับใครสนใจคันนี้มาจัดได้สำหรับ X Series ส่วนคันนี้ราคาถูกกว่าคันนี้ประมาณ หกแสน กว่าบาทนะ หกเจ็ดเก้า ประมาณเนี้ยนะครับราคา diff กันประมาณ ห้าหมื่น บาทเลยแต่คันนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับคันนี้ สี่สามสามแปด เนี่ยยี่สิบสองในแท้ส่วนคันนี้เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ครับ X Series หล่อๆนะมาอยู่ประมาณ เก้าหมื่น ครับคันนี้ราคาแค่ ประมาณหกเจ็ดเก้าเอง นะสนใจมาจัดได้ทะเบียนห้าสามสองแปด ไม่ diff กันประมาณ สี่ห้าหมื่นโลนะครับแต่ราคาถูกกว่า ห้าหมื่น บาทนะเก่ากว่าก็คือเกือบปีนะเก่ากว่าประมาณสักครึ่งปีเพราะนี้เป็นยี่สิบเอ็ดปลายปีจดยี่สิบสองครับสนใจมาจัดได้ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มาดูคันต่อไปหนึ่งแปดสี่เก้า นะหนึ่งแปดสี่เก้าคันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับปียี่สิบสองไมล์อยู่ ห้าหมื่น เป็นตัว แซด พี อ่ะต้องบอกว่าราคามันเท่ากับ X กับ X Series ปียี่สิบสองไมล์พอกันด้วยแต่ แซด พี เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ท็อปกว่านะแต่ X Series มันเอาตัว หนึ่งจุดเก้า Z นะครับที่มันเป็นตัวเริ่มต้นเอามาแต่งใช่ไหมแต่ส่วนคันนี้จะเป็นรุ่นที่มันท็อปกว่าครับภายในอะไรต่างๆฟังก์ชันมันมีให้เยอะกว่าครับแล้วปียี่สิบสองครับไมล์น้อยนะไมล์สี่ห้าหมื่นนะแต่ว่าราคาเจ็ดสองเก้านะป้ายได้ออกมาประมาณล้านล้านหนึ่งอะนะครับรถสวยครับใครสนใจมาจัดได้สำหรับ Isuzu ครับมาคันต่อไปแปดเก้าเก้าสามครับคันนี้ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน มาอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน ปีสองหนึ่งนะเป็นตัวแบบ Z Edition นะครับเผื่อใครสนใจนะราคาประมาณนี้ห้าหกแสนนะครับ D-Max นะที่ให้ดูนี่เกียร์ออโต้ทุกคันเลยนะยังไม่มีคันไหนเกียร์ธรรมดานะสำหรับ D-Max นะครับอ่ะคันต่อไปสองเก้าหกเก้าครับคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ สี่หมื่น นะครับปียี่สิบเอ็ดไมล์ สี่หมื่น เป็นตัว Z นะ ไม่รู้รถล็อกป่ะอ่ะรถไม่ได้ล็อกนะครับนี่นะจอใหญ่ๆครับนะจอใหญ่ๆคันนี้เป็นตัว Highlander นะ แซด พี หกเก้าเก้า เองปียี่สิบเอ็ดไมล์ สี่หมื่น แซด พี คือรองท็อปนะแต่ฟังก์ชันให้มาครบแล้วเนี่ยดูดิมี cruise control นะครับไมล์ สี่หมื่น เองจอกลางใหญ่ๆตรงนี้นึกว่าขับเครื่องบินนะครับโหมดต่างๆเยอะเลยนะใครสนใจนะครับ D-Max ครับเกียร์ออโต้นะหกเก้าเก้าเองฟรีดาวผ่อนอยู่ หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท นะสำหรับ แซด พี คันนี้นะครับนะล้อ Z ล้อ แซด พี จะได้เป็นลายเนี่ย นะสังเกตนะซ้ายขวานะครับ ล้อได้ลายนี้อ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่าหนึ่งแปดสามสามอันนี้จะเป็นแคปบ้างแล้วแคปยกสูงครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้าไมล์ เจ็ดหมื่น อ่าเป็นตัวแคปครับยกสูงเดี๋ยวเช็ค เอ่อเกียร์อ่านี่เกียร์ออโต้ด้วยคุณนะเบาะน้ำตาลครับสวยเลยนะยังเป็นตัวหน้าเก่าอยู่ปีสิบเก้านะหน้าใหม่เขาจะเริ่มปียี่สิบนะครับแต่จอใหญ่มาก นะ ฟังก์ชันครบครับใครสนใจคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะสี่สี่เก้า นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับปีสิบเก้าไมล์ เจ็ดหมื่น ครับเป็นตัว Z Prestige นะมี Carry Boy ให้แล้วนะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ครับ ปีสิบเก้านะออโต้ยกสูงนะครับส่วนคันต่อไปคันนี้ สังเกตครับด้านหน้ามันจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับด้านหน้ามันจะไม่เหมือนกันแล้ว นะใครสนใจคันนี้ครับทักเข้ามาได้สี่ศูนย์หกสองรู้สึกคันนี้เป็นปียี่สิบ นะสี่แปดเก้าอ่าใช่ปียี่สิบครับอ่าราคาอยู่หนึ่งแสนเอ่อไม่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z ครับนะแคปออโต้ยกสูงแต่ว่า gen ไม่เหมือนกันแล้วสังเกตครับนะตัวข้างหน้านะ มันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับใครสนใจก็นะทักมาได้ minor change มาประมาณนี้นะครับ อ่าคันนี้สี่แปดเก้าครับออโต้ยกสูงเหมือนกันมาคันนี้ดีกว่าห้าศูนย์สี่สี่สังเกตจากป้ายครับแล้วป้ายสีดำแบบเนี้ยสี่ประตูนะครับถ้าป้ายแบบสีเขียวเนาะนะขาวเขียวแบบนี้ก็จะเป็นตัวแคปนะครับ คันนี้ครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับปียี่สิบมาอยู่แสนหนึ่งนะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z ครับสี่ประตูออโต้ยกสูงมาอยู่แสนหนึ่งคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะมือเดียวประวัติศูนย์ นะครับสภาพดีพวกนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับสี่ประตูออโต้ครับใครหา D-Max นะสี่ประตูออโต้ยกสูงครับ ฟังก์ชันมีให้ครบแล้วนะแล้วก็ขับนุ่มๆครับผมทดลองขับมาทั้งสองแบบนะผมว่า D-Max มันนุ่มกว่านะมันนุ่มกว่า Revo แต่ Revo มันได้ความกระโชกโคกฮากนะแรงกว่าอ่าประมาณนี้ก็แล้วแต่ท่านชอบแล้วกันชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับอ่ะส่วนโซนนี้ครับเป็นสี่ประตูออโต้ยกสูงครับตัว E นะ Revo สองจุดสี่ E นะครับมีนะมีหลายคันราคาเริ่มต้นก็สี่ปลายห้าต้น ห้ากลางนะครับใครหา D-Max นะก็ไอ้ใครหา Revo นะมาจัดได้นะโซนนี้นะครับมี Revo นะสี่ประตูออโต้ยกสูงแล้วมีทยอยเข้ามาใหม่ครับอีกหลายคันเลยนะใครดูคลิป อีกช่องหนึ่งของผมเนาะ มี Revo สเปคประมาณเนี้ยแต่เป็น gen ใหม่แล้วเป็นปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นตัว mid นะเป็นตัว high เข้ามาเยอะเลยนะไมล์ก็หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับใครหาอยู่มาจัดได้เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูครับราคาประมาณ ห้าแสน กว่าๆนะสี่ประตูออโต้ยกสูงแต่ไม่ใช่ gen นี้แล้วจะเป็นหน้าใหม่แล้วเป็นหน้าหมูป่าแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูสัก สองสามคันนะมีตัว mid นะไมล์เริ่มต้น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วมีตัว high ไมล์แสนสามนะครับปียี่ปียี่สิบไปปีจดยี่สิบเอ็ดและปียี่สิบเอ็ดนะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ครับสองคันนี้ผมว่าราคามันตึงมานิดนึงนะมันประมาณห้าสี่เก้านะแต่คุณไปเพิ่มเป็นห้าแปดเก้าคุณได้ตัวใหม่ใหม่กว่านะครับปีใหม่กว่าแล้วได้เป็น gen ใหม่ครับฟังก์ชันมันครบกว่าด้วยนะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนครับส่วนตัว high นี่ก็น่าใช้สีขาวนะอยู่ตรงนี้ตัว high นะครับขึ้นราคาให้แล้วขึ้นรูปให้แล้วใครสนใจรถกระบะมือสองนะครับ ถ้าเป็นเข้าใหม่ๆอันนี้แอบกระซิบบอกเข้าใหม่ๆมันจะไปอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกเพราะอะไร รถเข้าใหม่จะไปอยู่ที่นู่นทั้งหมดนะครับเราต้องปรับสภาพเนาะฝ่ายช่างฝ่าย service ไปอยู่ตรงนู้นนะแต่ถ้าตรงนี้จะเป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้แล้วเขาเอามาวางนะบางทีมันอาจจะเป็นรถเก่ากว่านะดังนั้นนะครับหากระบะมือสองสักคันทักหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายเดี๋ยวเลือกคันที่คุ้มค่าน่าใช้ให้คุณอยู่แล้วมาดูโซนนี้กันต่อมามีแคปแล้ว สี่สี่ห้าศูนย์ครับคันนี้แคปครับราคาอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปีเบ็ดมาอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ใครหาแคปเตี้ยครับเกียร์ธรรมดานะรีโวครับปียี่สิบเอ็ดไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ราคาแค่สามประมาณสามเก้าเก้าเนาะนะผ่อนประมาณ หกพัน ปลายนะครับ เอาไว้ทำมาหากินเนาะสีดำครับสภาพสวยแล้วได้ไมล์หลักหมื่นส่วนคันนี้ครับแปดสามหกหกนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสามไมล์ หมื่นแปดพัน เออไมล์น้อยนะเป็นตัว Z ตัว Entry นะ Z Edition นะครับเดี๋ยวดู เกียร์ธรรมดานะครับแต่สภาพใหม่มากคุณนะไมล์หมื่นเดียวอ่ะนะแล้วปียี่สิบสามครับ Z Edition นะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เป็น cab นะครับ cab เปิดได้เป็นแบบ smart cab เนาะข้างหลังก็มี liner พร้อมขนของครับพร้อมทำมาหากินครับใครหาตัวเตี้ยครับมีเห็นไหมมี cab เตี้ยนะครับเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะครับสภาพสวยเลย liner นี่แทบไม่มีรอยเลยนะเขาก็ไม่ค่อยเน้นบรรทุกอะไรมากมายเนาะนี่สภาพสวยนะสามารถเปิดแบบ smart cab ได้นะคันนี้สามเก้าเก้า นะครับคันข้างๆนี่สี่กว่าๆแต่มันใหม่กว่าสองปีครับแล้วไมล์น้อยมากนะคันนี้ไมล์แค่ หมื่นแปดพัน นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคา diff กันประมาณ หกหมื่น บาทแต่ใหม่กว่าสองปีและไมล์น้อยกว่านะคันนี้ไมล์ หมื่นแปดพัน คันนี้ไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับสนใจทักมาได้ครับตามเบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยมาดูคันต่อไปครับเก้าศูนย์สองแปดคันนี้เป็นไททันแล้วนะครับราคาดีใครสนใจคันนี้เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้นะราคาหน้าป้ายอยู่สามห้าเก้าปีสิบเจ็ดจุดสิบแปดน้ำไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน ครับ นะใครหาไททันครับเกียร์ธรรมดานะไมล์ไม่เยอะไปไม่น้อยไปยกสูงแล้วแต่ว่าเป็นตัว cab นะครับ ทักเข้ามาเดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะครับอ่ะถูกใจรุ่นไหนแบบไหนติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เพชรยนต์ครับมีรถมือสองเยอะที่สุดในย่านนี้มีให้คุณนะครับเลือกชมเลือกใช้กันเยอะที่สุดอยู่แล้วนะสนใจทักมาได้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ